สวัสดีค่ะทุกคน ซีรีส์ Small Wins นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด คลิปด้วยกัน Warm Up Cool Down Cardio อกแขนขาหลังท้องนะคะ ซึ่งตัว Workout เนี่ยจะแค่คลิปละ สิบ นาทีเท่านั้น จบคลิปแค่เอื้อม ขอให้ทุกคนออกกำลังกายให้มีความสุขนะคะ มาค่ะ Small Win Series นะคะ Abs นะคะ เราจะมาเล่นท้องกัน ใครที่มี Balance Pad อันนี้หยิบมาใช้เลยนะคะ ถ้ามีจะดีมากเพราะว่ามันจะช่วยให้เราไม่เจ็บก้น แล้วก็ไม่เจ็บข้อศอกนะคะ ส่วนมากจะเป็นท่า plank แล้วก็พวกท่า seated leg raise อะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ ท่าแรกเลยขอ commando plank นะคะ เราก็จะขึ้นจาก plank ปุ๊บ ศอกวาง ศอกวาง ตั้งแขนขึ้นแบบนี้นะคะ ขอทีละข้าง ขวาลง ขวาขึ้นก่อนนะคะ อย่าลืมเซตท่า plank ไว้ให้ดีนะคะ เตรียมตัว เอามือวางกำ balance pad ไว้เลยนะคะ ขึ้นมา แล้ว ไปค่ะ ลง ขึ้นมา ฮึบ ลง ขึ้นมา ฮึบ เกร็งท้องเอาไว้นะคะ พยายามต้านไม่ให้ตัวกลิ้งไปมานะคะ เราตั้งแขนขึ้น แล้วลง เราตั้งแขนขึ้นมา เกร็งท้องเอาไว้ ขาสองข้างเหยียดตรงไปเลย ตั้งขึ้นมา ลง เยี่ยมมากค่ะ พัก สามสิบ วินาทีนะคะ เปลี่ยนข้างทีนี้เป็นซ้ายลง ซ้ายขึ้นนะคะ เหมือนเดิม เวลาที่ลงที่ขึ้น พยายามรักษานะคะ balance ตัวเอง ให้ท้องของเราขนาน mat เอาไว้ ไม่กลิ้งไปมานะคะ เตรียมตัวนะคะ สิบ วินาที เซตท่าไว้เลยนะคะ เราจะขึ้นเป็นท่า plank ก่อนนะคะ หัวไหล่กับข้อมือตรงกันเหยียดขาสองข้างไปด้านหลัง เกร็งท้องกดก้น แล้วไปค่ะ ลง ขึ้น ลง ฮึบ เยี่ยมมากค่ะ ฮึบ ดีค่ะ เยี่ยมมากต่อไป จะเป็น elbow plank leg lift นะคะ ก็ค้างไว้ที่ elbow plank แล้วก็ยกขาขึ้น ทีละข้างนะคะ ให้ปลายเท้าลอยเหนือจากพื้นแต่ขายังตรงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่เน้นเตะสูงนะคะ ขอลอยจากแมทนิดเดียว จะไม่ให้โดนหลังนะคะ จะเป็นการเกร็งหน้าท้อง เตรียมตัว ห้าวินาทีขอขึ้น elbow plank รอไว้เลยนะคะ เท้าสองข้างชิดกันไว้เลย แล้วยก ยก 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 เยี่ยมมากค่ะ ไม่ต้องเตะสูงนะคะ เราจะไม่โดนหลังเลย รู้สึกที่ท้อง ดีค่ะ ดีมากมา เกร็งท้องเกร็งท้องไว้ขาสองข้างเหยียดตรง
The vibe is on something mystic. I don't say shit my spirit do. Ain't no telling you what he might do.
ดี ค่ะ
Write the songs and he real too. Trap jumping, it's a rage cage.
ดีมาก พัก สามสิบวินาทีขออีกหนึ่งเซตนะคะเหมือนเดิมเลยยกวางยก
Short circuit in the mainframe. Just maybe a couple of centerfolds.
วางยก วางแบบนี้นะคะ
I blew it all off the register. Could've lived it twice if I wanted to, but I cherish this in my character.
ไม่ต้องเตะขาสูงนะคะขาไม่งอเหยียดขาให้ตรงเอาไว้
I'm a problem with the predicate. See, back then I was trapped in with the padded pen to make it happen.
เราเกร็ง ท้องสู้เอาไว้นะคะในการ balance นะคะ
It was avarice, but that's past tense. Now they backs pinned, nigga tap in.
ถ้าเราเอา เท้าสองข้างมาชิดกันจะ
All of these doors, man, I'm blacklist.
balance ง่ายขึ้นนะคะ
Couldn't see me through the glasses. Took the code and I cracked the shit.
ห้าวินาทีค่ะขอขึ้น
Kicked the door in with the tactics.
elbow plank รอ
In the game, bitch, no practice. With the passport going up on the foreign soil, yeah, let them stamp it.
ไป ค่ะ
Cut the song on they dancing. Bet I turn this to a mansion.
เยี่ยมมากค่ะ
Queen say she want fall through. She want me let her work her magic. Turn the beat into a classic.
พยายามทำให้มัน smooth เข้าไว้นะคะ
Remember I was out here reckless. Don't ask me how I'm doing, but you know I'm fantastic.
ดีมากดีมาก มา
Money on my mind, I don't waste no time. I come from a side
สลับกันขวาซ้ายนะคะ
I
ปลายเท้า
maneuver
ยัน mat เอาไว้
aiming at the sky, wanna see how we fly.
ฮู้
On my mind.
สู้ๆมา เยี่ยมมากท่าต่อไป ขอวางใหม่นิดนึงนะคะเราจะ elbow plank
Had to random with the banter, I'm
แบบ
riding, hanging up the banister.
หัน ต้นแขนนะ
How these labels don't see I run it?
คะมาไว้แบบนี้ หลังจากนั้นจะ twist ไป
Yellow nigga got the stamina. They mediocre, they don't fuck the boat.
แล้วกลับไปแบบนี้นะคะ
Hearing the wave, I be not running the coast.
ขอข้างเดียว นะคะ
How could they see me? I'm ghost. Why do I feel like I'm goat? How I'm woke, I'm living dreams.
เตรียมตัวนะ คะ
How I'm born and I'm spawned. How I'm humble and I'm honest.
ห้าวินาทีแบบขอขึ้น
How the punch I keep from seeing these thoughts and wishing for the positive, more common, no drama.
plank รอเลย
Thank God I made it to tomorrow.
เตรียมตัว ค่ะ
Kamikaze, watch me blow. Watch the potion as it's poured up.
reach ไป
Want the fame when I glow.
แล้วกลับมา
Watch them show up, watch me notice. Yeah, I'm faded. Yeah, I'm feeling myself with the traded.
แล้วกลับมา
Yeah, I'm cool from calculations. Yeah, that vision needed laces.
twist ไป
Yeah, a nigga needed patience.
แล้ว กลับมา
Not a cool level glacier.
twist ไป
Yeah, I see the money tree and kept a couple rakes.
กลับมา
Yeah, I'm chasing check today.
ดีค่ะฮึบ
How they brought a nigga cake.
แล้วกลับ มา
How they don't believe my fate. Watch a nigga ride the wave.
twist ไป
Yeah, I'm married to the game instead of tossing rice and throw a nigga shade.
แล้วกลับ มา twist ไป
Truth be taught, I wanna lay in it.
กลับมา
Next to you, my heart is racing.
twist
In the bed of the green blades, I'm a flower child from like miles away.
เยี่ยม ค่ะ กลับไป มองไปเลย
To hell with assumption, you should be afraid.
แล้วกลับมา
I'm a young black man here to stay.
ฮึบ
On my mind, I don't waste no time.
เยี่ยมมาก
I come from a side where you might just lose a life.
เปลี่ยนข้างค่ะทุก คน
I maneuver light,
เหมือนเดิม
trying to see the light.
twist
Aiming at the sky, wanna see how high we fly.
แล้วกลับ มานะคะ
Money on my mind.
เตรียมตัวนะคะ วางศอกลงไปเลย ห้าวินาที ขอขึ้นท่าแพลงรอไปเลยนะคะ ไปค่ะ twist กลับมา twist กลับมา twist กลับมา ดีค่ะ ฮึบ กลับมา twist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  ค่ะ แล้วกลับมา twist ไป แล้วกลับมา เยี่ยม ต่อไปนะคะ seated leg raise นะคะ เรานั่งไปบนแพดได้เลยนะคะ โน้มหลังเล็กน้อย ม้วนท้องนะคะ ม้วนท้องเป็นตัว C แบบนี้ เราโน้มไปด้านหลัง เราจะเลือกดึงเข่า หรือเตะขาก็ได้นะคะ เอาตามถนัดเลย เวลาที่ดึงขาเข้ามาหายใจออกนะคะ เตรียมตัวไปค่ะ เยี่ยมค่ะ หรือใครจะดึงเข่าได้เหมือนกันนะคะ หรือสลับมาเข่า แล้วสูง ขาเหยียดสูง แล้วเข่ามา เข่า ดีค่ะฮึบเยี่ยมมาก ขออีกหนึ่งเซตนะคะ ถ้างั้นเราทำพร้อมกันดีกว่าเบย์ขอดึงเข่าก่อน ขาตรงแล้วสลับนะคะทำตามไปด้วยกันนะคะ โน้มไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ โดยที่ไม่แอ่นก้นนะคะ มือสองข้างจับประคองเอาไว้นะคะ พยายามทรงตัวด้วยท้องของเราเองนะคะ เตรียมตัวค่ะ แล้วดึงเข่าสุดท้ายขาเหยียดตรงฮึบสลับกันมา เข่าแล้วเหยียดตรง เข่าแล้วเหยียดตรง สุดท้ายเข่าเหยียดตรง เยี่ยมมากท่าสุดท้ายค่ะ flutter นะคะ ไม่มีอะไรมากโน้มไปด้านหลัง ประคองไว้แบบนี้ขาพยายามเหยียดตรงไว้ แล้วเตะสลับกันนะคะสิบวิสิบวิค่ะ มาเซตท่ากัน เหยียดขาตรงไปเลย โน้มไปด้านหลังแบบนี้ พยายามประคองเอาไว้นะคะ เสร็จแล้ว ยกขามา แล้วสลับไป ดีมากมาเฮ้บตีขามา อยู่ริมตลิ่งมาเฮ้บขาเหยียดตรง เกร็งหน้าท้องสลับกันไปเฮ้บตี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 ขาเหยียดตรงดูมาฮู้เฮ้บเฮ้บ ดีมากค่ะ ขออีกหนึ่งเซตสุดท้าย Seated flutter kick นะคะ โอ้ยี่สิบวินาทีค่ะทุกคน สะบัดขากันได้นะคะ ขอสุดท้ายนะคะ เบขอแบบห้ามลงเลย ขอทำจนจบ พร้อมๆกันเตรียมตัว สิบ วินาที ยืดขาไปด้านหน้า โน้มมาด้านหลัง ประคองเอาไว้ แล้วยกขึ้นมา ตีสลับไปฮึบ ขาเหยียดตรง เกร็งหน้าท้องมา เยี่ยมค่ะ ฮึบ ขาเหยียดตรงมาเตะ เตะ เตะ สลับไป เกร็งท้อง สู้มา เฮ้ ฮึบฮึบฮึบดีมาก ห้าวิ เออใจเดียว สามวิ สอง แล้ว
Activity completed.
จบค่ะ